เอริก เทน ฮาก ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความมั่นใจว่า มาร์คัส แรชฟอร์ด หัวหอกชาวอังกฤษ จะกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้ง หลังจากที่ยิงประตูแรกของฤดูกาล ในเกมที่บุกเอาชนะเซาธ์แฮมป์ตัน สามประตูต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เทน ฮากกล่าวถึงผลงานของแรชฟอร์ดว่า เราไม่ได้ใส่ใจกับเสียงวิจารณ์จากภายนอก เพราะมันมีแง่ลบมากเกินไปสำหรับเขา เขาเชื่อว่าแรชฟอร์ดเล่นได้ดีมาก ในเกมกับเซาธ์แฮมป์ตันสร้างโอกาสได้หลายครั้ง และสมควรได้รับประตูที่ทำได้อย่างเฉียบขาด เทน ฮากยังเสริมว่า การทำประตูเร็วในช่วงต้นฤดูกาลสำคัญสำหรับกองหน้าทุกคน เพราะมันจะสร้างโมเมนตัม ความเชื่อมั่น และช่วยให้ทำประตูได้มากขึ้น โดยเขามั่นใจว่าแรชฟอร์ดจะทำผลงานได้ดีและทำประตูได้มากกว่านี้อีก สำหรับมาร์คัส แรชฟอร์ดวัย ยี่สิบหก ปี เขาได้รับเสียงวิจารณ์อย่างหนัก จากผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมา หลังทำได้เพียง แปด ประตู จากการลงเล่น สี่สิบสาม นัดในทุกรายการ แต่ประตูแรกในซีซั่นนี้ ถือเป็นสัญญาณที่ดีในการกลับมาทำผลงานของเขาอีกครั้ง